แต่คุณหมอมือเบาจริงๆนะไม่ได้รู้สึกว่าเข็มมันจิ้มลงไปในหน้าเลยอะ ทุกคนพลอยไม่เคยทำหน้ามาก่อนเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาปรึกษาหมอกันว่าหน้าอย่างนี้ควรจะต้องทำอะไรเพิ่มกันดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ หนูไม่เคยทำหน้ามาก่อนเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าอายุเยอะขึ้น แล้วก็มีปัญหาเรื่องแก้มห้อย ถ่ายรูปแล้วไม่มั่นใจอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอะไรบ้างดีคะ
อ๋อ ก็ต้องถามว่าอยากได้หน้าแบบลักษณะไหน ถ้าสมมติว่าอยากได้แบบ V shape อย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นโบกรามนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรา concern เรื่องแก้มห้อยอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็น fat
อืมค่ะ
เดี๋ยวไงไปปรึกษาคุณหมอก่อนดีไหมคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรึกษาคุณหมอกันค่ะว่าจะทำอะไรกันดีค่ะ
ขออนุญาตจับนิดนึง ไม่เคยฉีดอะไรมาก่อนเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะ
โอเคกัดฟันเลย ไม่ได้เป็นคนที่กรามใหญ่มากขนาดนั้นเนาะแต่เท่าที่ดูอะจับแล้วเป็นคนมีแก้มค่อนข้างเยอะใบหน้าไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่
ค่ะ
ตรงนี้แอบหย่อนนิดนึงเนาะถ้าเราอยากให้เวลาถ่ายรูปกรอบหน้าดูคมดูชัดขึ้นอะการลิฟต์กรอบหน้าก็ช่วยได้
ค่ะ หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นลิฟต์กรอบหน้าค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ สบายมาก คุณหมอมือเบามากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือคุณหมอมือเบามากค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลย แล้วก็ตอนนี้ที่กำลังเป็นตุ่มๆอยู่ค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะหายไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้หน้าเรียวสวยแล้วค่ะ